แร็คนะคะ แร็คพวงมาลัยนะคะ Honda Civic นะคะ ตัวนี้เป็นปี 84 นะคะ ตัวนี้ตอง 5 นะคะ สินค้าเป็นสินค้าใหม่แต่งานเก่านะคะ งานเก่าเก็บของร้านเราอีกแล้วนะคะ ส่วนมากของเราก็จะเป็น งานเก่าเก็บ หมดแล้วหมดเลยค่ะ เราจะไม่มีการ เติมสต็อกสินค้านะคะ หมดแล้วหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับตัวนี้ สินค้าของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็น Honda Civic ปี 84 จะเป็น สินค้ารุ่นเก่านะคะ จะเป็นตอง 5 รุ่นเก่า แล้วก็ โอเคนะคะ ประมาณอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาวัดกันค่ะ Honda Civic เป็นรุ่นเก่าๆเลยนะคะ ตัวนี้ ปี 84 อยู่ที่ 12 มิลนะคะ แล้วก็เขาจะไม่มีรอยบากนะคะ แล้วก็เรามาวัดหัวลูกหมากกัน หัวลูกหมากจับเวอร์เนียแบบนี้นะคะ 37 มิล ส่วนของแกนนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดแกนของลูกหมากกันนะคะ 12 มิล นะคะ จะเป็นเกลียวนอก เดี๋ยวความยาวนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 29 เซนติเมตรนะคะ อยู่ที่ 29 เซน ตามนี้เลยนะคะ